จริงๆเราได้พยายามชี้แจง ในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล ได้ได้เรียกหรือได้ได้แถลงเกี่ยวกับว่า เราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้าย แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะครับจะเอ่อเหมือนกับหลอกให้พรรคก้าวไกลโหวตให้เราแล้วก็ ไม่ดำเนินการไปตามที่มันตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็ได้เรียนชี้แจงกับพรรคก้าวไกลแล้วว่าที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลา เราได้รับการ ร้องขอ จากแกนนำพรรคก้าวไกล ให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหารือมา เรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเราถือว่าการตกลงเจรจามันไม่ยุติ เพราะฉะนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราได้คุยกับพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอดแต่อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในที่แกนนำสำคัญได้พูดคุยกับเรากับสิ่งที่สมาชิกออกมาต่อว่าต่อขานหรือหรือกล่าวหาเราตรงนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่คิดว่าเขาต้องควรเข้าใจแล้วก็ชี้แจงตรงนี้ด้วยแล้วเราได้ชี้แจงกับตัวแทนเข้าไปว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เกิดจากเราดึงเกมทั้งหมดการประชุมแปดพรรคร่วมก็ดีการประชุมหลายๆเรื่องก็ดีเนี่ยที่มันดีเลย์ไปหรือพูดความชัดเจนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราถูกร้องขอให้รอจนถึงห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วเราก็รอถึงเที่ยงคืนก็ไม่มีการติดต่อวันที่หนึ่งเราจึงเริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเราแล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นการข้อยุติทำตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเพราะนั้นได้แถลงชี้แจงกับพรรคก้าวไกลตามที่หัวหน้าได้พูดไปแล้วแล้วก็ได้โทรศัพท์ เรียนชี้แจงกับเจ็ดอีกหกพรรคร่วม นะครับทั้งหมดว่าเราจำเป็นต้องต้องเลือกทางเดินที่จะ เอ่อเสนอ การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อให้มันสามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เราเราชี้แจงครับเราชี้แจงแค่ว่าเราเราจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็สำหรับการจะเกิดขึ้นใหม่หรือยังไงก็เป็นกระบวนการที่ต้องคุยกันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะดึงหกพรรคหรือไม่ดึงหกพรรคไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็ตอนนี้ทั้งแปดพรรคก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว